ที่สภ.คลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาพันตำรวจเอกพิเชษฐ์สมัครจันทร์ผู้กำกับการสภ.คลองหอยโข่งร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.ห้วยปลิง ชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนภาค9ตามไปจับกุมนายซาอุดีสาหัสสาอีอายุ30ปีได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่2ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้โทรศัพท์ไปขู่วางระเบิดสนามบินนานาชาติหาดใหญ่โดยใช้โทรศัพท์มือถือหมายเลข 0935921841 โทรเข้าเบอร์เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สนามบินหาดใหญ่3ครั้งระหว่างเวลา 16:37 น.ถึง 16:50 น.โดยครั้งที่1พูดว่าบ้านผมอยู่นี่ครั้งที่2โทรมาหยอดไม่ทันรับสายและครั้งที่3พูดขู่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปสนามบินหาดใหญ่จะนำกำลังพลล้อมรอบแล้ววางระเบิดทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์จึงได้แจ้งศูนย์รักษาความปลอดภัยสนามบินหาดใหญ่และให้เจ้าหน้าที่นำหลักฐานการสนทนาเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.คลองหอยโข่งเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์พบว่าเป็นเบอร์ของนางมีเนาะอายุ
แต่ผมไม่ได้
55 ปีอยู่ในพื้นที่หมู่2ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาจึงตามไปสอบสวนและบอกว่าคนที่โทรไปคือนายซาอุดีลูกชายตำรวจจึงจับกุมได้ที่บ้านพักจากการสอบสวนนายซาอุดีซึ่งคล้ายกับคนที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบเนื่องจากผลพวงของการเสพยาเสพติดอย่างหนักโดยบอกว่าโทรศัพท์ไปจริงแต่โทรเพียงสอบถามเรื่องสนามบินเท่านั้นไม่ได้โทรขู่ที่จะวางระเบิดแต่อย่างใดแต่ก็ตามเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหา
อ๋อโทรไปเฉยๆไม่ได้ขู่จริง ประมาณกี่สายครับ สามสาย
แจ้งข้อความหรือส่งข่าวสารซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นเท็จและการนั้นเป็นเหตุหรือน่าจะเป็นเหตุให้ผู้อื่นที่อยู่ในอากาศยานตื่นตกใจซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเราไปฟังเสียงนายซาอุดี พูดถึงเหตุการณ์ให้ฟังกันครับ
พี่ครับพี่มีแรงจูงใจยังไงที่โทรหา สนามบินหาดใหญ่ที่ว่าจะวางระเบิดอะพี่ หรือว่า พูดผิดหรือว่ายังไงครับ
เป็นไง
ที่ว่าโทรไปขู่วางระเบิดที่สนามบินนะครับ
เออผมไม่ได้โทรสิ
ผมไม่
ผมไม่ได้ขู่สิ
ได้ขู่พี่โทรว่าไงบ้าง
เออ
พูดตามคำพูดเราที่เราพูดมานะครับเมื่อวานนะ
อ่า ที่พี่พูดเมื่อวานอ่ะพี่พูดว่าไงบ้าง
ทวนคำสั่งอีกทวนอีกครั้งหนึ่งเราพูดว่ายังไง
ที่โทรไปสนามบินนะ
ใช่ที่เราโทรเมื่อวาน
ครับ
พูดว่า
โทรถามโทรถามเครื่องบินนะ แต่ไม่ได้ขู่
ครับ
ที่ว่า เมื่อพี่ถามเมื่อกี้นะ
ครับครับพี่ผมโทรถามเฉยๆไม่ได้ขู่ที่แล้วพี่พูดว่าไงบ้างครับเมื่อวาน
ว่า ไม่ได้ โทรถามเครื่องบินนะ
พอจำได้ไหม ครับ
นั่นแหละโทรถามเครื่องบินอย่างเดียวหรอก
อ๋อโทรถามว่าเครื่องบินลงกี่โมงหรือว่ายังไง
ครับผม
อ๋อเที่ยวไหนที่พี่โทรถามครับ
ผมโทรนี่รายละเอียด ในโทรศัพท์นี่